อีพอมันแม่นสิพอกลับแล้วบ่ มันค่ำแล้วเดะนี่
เดี๋ยวลูกท่าคราวเดียว เดี๋ยวก็เลิกแล้ว ไปท่าพ่ออยู่หน้าฟิตเนสโลด
เกมเกม คันบักนนท์มาอย่าบอกมันเด้อ เอื้อยสิเข้าห้องน้ำก่อน
เลยแก้มอยากกินขนม
จั่งกินบ่มีเงิน
เกม อีแก้มไปไส
อยู่แถวๆนี้ล่ะ
บอกอ้ายแหน่อ้ายมีธุระสิคุยนำแหม
เออ ขนมจีบลำดวนแถวนี้ เขาว่าแซ่บเดะ
แป๊บหนึ่ง บอกมา
คุกกี้เนยสดก็แซ่บคือกัน
แป๊บหนึ่ง บอกได้ไป
เออ เริ่มเห็นไอ้แก้มลางๆแล้วล่ะ อีกห่อนึง เอาเค้กเนยสด อยู่ห้องน้ำ
มึงอ่านวะ ซ้ำนี่นะใจนะ
เอ้า อิหยังวะ
เอ้าเพื่อนเกม
เออ
เป็นจั่งใดสบายดีบ่วะ
คิดฮอดวะ เป็นไหนมาอยู่กรุงเทพมาด่วน
เออก็ไปกรุงเทพล่ะพอดีปิดเทอมอะได้ลงมาเล่นบ้าน เอาที่ไหนคือเป็นเครียดวะ
หาผู้สาวอ่ะ มันเกลียดกูหลายมื้อแล้ว
โอ้ยอย่าไปซีเรียสกับผู้สาว ถ้ามันฮักเฮาอะจั่งใดจั่งใดมันก็เป็นของเฮา อย่าไปซีเรียสเดี๋ยวเฮาพาไปคลายเครียด ผู้สาวบ่อึดบ่อยากไป
มันรถไอ้นนท์มานั่น
ฮือบ่ไปเบียนที่บ่เอื้อย
ไอ้นอนไอ้นอนจอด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 ยืมรถไปทะลุตะข้าวแน่เออนั่นล่ะยืมแน่
เมียบ้านนี่แม่
ข้าวเดียว
บัว
เฮ้ย จะยืมบ่ เออนั่นล่ะลำนั่นล่ะเออให้โดนแล้วก็แลกก็แลกแล้ว
ขับไปดีเด้อ
เอ้ามิเชลมาทางนี้ก่อน ค่ะ F นี่พ่อ
ไปเข้าห้องน้ำอยู่ไสวะกูนั่งรถมาโดนกูปวดเหี่ยวแห้งแห้ง
กูก็ปวดคือกันป่ะเดี๋ยวกูพาไป
บ้านอยู่ไสก่อน
บ้านอยู่หลังตลาดวัดสะทอง
แถววัดสะทอง
ครับ
พ่อแม่อยู่ตรงไหนลูก
พ่อชื่อตั้มแม่ชื่อสอน
อ๋อตั้มที่ขายอาหารเป็นพ่อลูก
ครับ
ขายลาบเป็ดอยู่ใต้ตลาด นี่นาละนาคุณคุณรอคือพอตัวนี้เป็นยังได้ขายดีบ่ลูกลาบเป็ด
ขายดีกว่านี้แน่ล่ะครับ
โอ้เรื่องนี้สิมันต้องแล้วแต่ดวงเป็นเรื่องของดวง พ่อค่อยมีตำรา มามายับมานี่เดี๋ยวสิเบิ่งลายมือเบิ่งดวงให้ ไหนเบิ่งจังเนี่ย โอ้ มีผู้แสผู้สาวไปละลูก
ยังบ่มีครับ
ดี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 สันมีผู้สาวดวงตัวตกเด้อ ช่วงนี้ สิมีผู้ชาย ร่างท่วมดูมีอายุ เข้ามาในชีวิต สันพ่อคนลักษณะตามตำรานี่กะ ทุ่มสุดโตแล้วเด้อลูก ดวงก็สิได้ดีขึ้น เบ้าเรื่องลาบเป็ด เป็ดเทศนี่สิแซ่บก็เป็ดแกบเนาะ เลือกเป็ดตัวผู้อ้วนๆ เป็ดตัวแม่เอาไว้กินไข่มัน ต้องดูแลขาประจำดีๆเด้อลูกธุรกิจลาบเป็ดมันยังสิเจริญรุ่งเรือง เอามาที่นี่ไปไปไปนั่งโต๊ะพุ่นซะหมองเก่า
ท่านคุยอย่างกัน
ธุรกิจลาบเป็ดลูกธุรกิจลาบเป็ดเฮียนเพิ่น
สั่งสังคนสังคนดูถูกกระเทยเสียงฝ่าพาเปี้ยง พาเปี้ยง พาเปี้ยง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 
เอา
โอ้ย
ฮือ
น้อย
เจ้าเป็นหยัง
โอ้ยน้อย
ฮือเจ้าเป็นหยัง
เอ้ยบ่ไหวแล้วเอ้ยไปเฮ็ดธุระก่อนเด้อ
เอาเจ้ามีธุระอยู่บ่
โอ้ยเอ้ยไปเฮ็ดธุระก่อน
เอาเจ้ามีธุระอยู่บ่
โอ้ยไปเฮ็ดธุระก่อน
เอา โอ้ยเยื่อยเยื่อยเยื่อย
น้อย
นุ่มขอล้น จะมีจังใดล่ะ
เออ เดี๋ยวไปเฮ็ดธุระกันเด้อ
เอาเออเออ
หาใหญ่อยู่นี่เด้อ
เออเออเออสัตว์
เออ
ไปไป
โอ้ น้อยน้อยน้อย มีคนมาให้บอกในเด้อ
โอเค ยายแก้ม เจ้ามาแตาใส
มาตาบ้านเฮ็ดหยังนี่
โอ้ยคนไม่ยืนถ่ายยายเคซี่
เกซี่มันเฮ็ดหยัง
จากโลกหมกอุ้ยยางเขาไปนี่ล่ะแล้วก็ ไปหาเนื้อกินคือไดวะ
เอาบ่
เออ
เออไปกันเด้อคัน
โอ้โอ้ข่อยลืมตะล่ะ เพิ่นบอกว่าถ้ามีคนย่างไกลมาให้บอกแค่ว่าเราอยู่หัน
ติ
เขาไปเบิ่งเพิ่นแหน่เด้อแล้วมาบอกข่อย
บอก เอาอีเกซี่ไม่เฮ็ดหยังนี่
เกซี่เฮ็ดธุระอยู่
ธุระหยังคือเหม็นแท้
อุ้ยเหี่ยวอยู่
เหี่ยวอยู่บ่คือเหม็นคือขี้นี่
อือเกซี่ขี่อยู่
โอ๊ย ขี้กันเอิ้นมาเบิ่งเนาะอีห่ามึง
ผู้ใดออกมันวะ คือบอกอีปิตาอี คนมาให้บอกเด้อ
เอาเอื้อย
เอาหน่อยไม่เห็นอย่างอยู่นี่
โอ้ยคนเรามายืนถ่ายยายเคซี่ดนละคนละเมื่อย
ไปอย่างมันอยู่ใส่อีเกตสิ
จากเราย่างเขาไปหนีเราไปหาเนื้อกินได แต่เราบอกว่าไผย่างไก่มาหนีให้เขาไปเบิ่งรถเนี่ยเขาไปเบิ่งในเด้อ
เออเออเดี๋ยวเอียนมันจะเข้ากัน
เออเออเออ จังไดบอกข่อยนำแน่ล่ะ
เออเออ
จ้า
อีเกตสิมึงมาหาหยังกินอยู่นี่
กินแมงบอกกูขี่อยู่แหม
เฮ้ยกูว่ามันหาอีหยังกินเคอยู่ก็เอิญกูมาเมืองอีป่า
ให้เอิญมึงมาเบิงอยู่หันเว้ย ขี่ขี่บ่มีความสุขให้อีปิตาเบิงท่ากับบ่เบิงให้กูบ่บุญอีห่า แต่คนผู้นั้นผู้นี้มาเบิงโอ๊ย จะมีหยังดอกอารมณ์เสีย
เอาว่ามามาแต่ใส่
ข้างหลัง
เอาแล้วสิพายกันไปใส่ดิ
ข้างหน้า
เอาไปเฮ็ดหยัง
หาตีกระเทย
โอ้ยกระเทยกูยังสั่งเจ้ายันกระเทยกระเทยนี่อย่ามาบอกไก่หูข่อยนะวะ พุ่นอีหนึ่งมันย่างไปในพุ่นล่ะมันบอกว่าไผไก่มาให้บอกเนี่ย เขาเลยบอกเจ้านี่ล่ะเขาไปเบิ่งมันนี่เด้อจังไดเจ้าจังมาบอกข่อย
บอกปานไทตีอยู่ฟ้อง
เว้ย
ใส่ว่าใส่ว่ากระเทยนี่แหม่
นี่ตีกระเทย มึงเฮ็ดหยังอยู่นี่วะ
โอ๊ย กูขี่อยู่กันยากน้ำกู สุมายังเกาะสุสิโลบ่ไม่จิ้มแขวกูนี่โอ๊ยไม่แกล้งขี่กูนี่ฮะ มา สุมูฮานี่แหมมาเบิ่งตากูขี่ อีต้นทางหรืออีตัวดี กูบอกว่าขันคนมาให้บอกให้บอก
เอา ข้อยก็บอกแล้วได้ล่ะ
มึงเนี่ยแหมเขาไปบอกกูกูสิได้เศร้าขี่บ่แมนบอกให้คนมาเป็นเบื้องกูขี่
เอากระจักแล้วเจ้าก็บอกเขาว่าไผไก่มากกระบอกให้บอกเขาเนาะก็กระบอกโนดแล้ว
เฮ้ยข้าจะเถียงมาใส่กับบ่ได้คว่ำ ย่างก็ไปเบิ่งกลัวเป็นเบิ่งหมอลำโคตรกระได
เอาก็บ่รู้เนาะเอาแยกออกข้างหลัง
โอ้ยย่า
เอาเยื่อเจ้าก็จักกระโปรงแบบนั้น
เย่เก่งขี่มาตั้งแต่แล้วตัว
เอาใส่ละไม่แกล้งขี่ อีแกซี่ เงินหลายเที่ยแล้วนะมึงมึงจ้า
อย่างว่า
ตาล
ก็เว้ามา
ไอ้นนท์
จะไปใส่ใจนอน ไปใส่ใจนอน
อาจจะไปหาแก้ม
แกมบ่อยู่ดอกเนาะบ่มีดอกอีเก็บอืม
ออกไปอาจจะไป
บ่ได้ต้องมีค่าผ่านทางก่อนเด้
ค่าพันห้าอย่างเงินไอ้กับบ่มีจักบาทตอนนี้
บ่อยากได้ดอกเงินนั่นอยากได้แต่หัวใจนั่นล่ะเนาะ
บ่มีดอกใจไม่ได้เอาวอ
อุ้ย
ไป
ปากบอกเขาบ่มวน รออยู่ไหอภัย
แก้มไปไหน
ทิ้งย่างไปข้างหน้าปุละ
เออเข้ามา
เสียงฟ้าผ่าเปียง ผ่าเปียง ผ่าเปียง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  ไอ้นนท์มา อยู่ใส่ นั่นไอ้นนท์ อยู่ใส่ล่ะ ไอ้นนท์ ไอ้นนท์ ไอ้นนท์มาหาไผ ไอ้นนท์มาหาเกสซี่เป็นบอ ไอ้นนท์มายังสี่ ไอ้นนท์ต้องคิดอย่างกับเกสซี่แน่นอนเลย
คิดอยู่ คิดว่าศาสตร์นี่ทุกคนเฮ็ดบุญกับสูมาหลาย หนีไปคนสูสองคนเลยนี่ เราเห็นได้แก้มบ่
ไม่เห็นดอกจะไปใส่บัว
การฉันเฮ็ดตามสัญญากับเธอแล้วเด้ อยากแต่งงานฉันก็แต่งนำอยากได้ลูกฉันก็เฮ็ดให้เธอแล้ว มาแบ่งมุ่นมั่งสังขยากันซะเถอะฉันก็สิได้ไปตามทางของฉันทำนี่เด้อ น้องครับ น้องครับขอเบอร์หน่อย
ศูนย์
ศูนย์ แล้ว
อันบ่เศร้านี่กูสิศูนย์นี่ น้ำก็ดอกก็ดีอ่ะ
โหดร้ายจังเลยแต่ก็ดีต่อใจ
เฮ็ดโตให้สมเป็นพอแน่มื้อนี้บ่เมื่อนอนบ้านเด้อสินอนบ้านมิเชล
สนับสนุนโดยโกมุแฟมิลี่ วอลลี่ฟิตเนสคลับ เนยสดปาร์ค อาร์ พี ซี กรุ๊ป
สำหรับโครงการ อาร์ บี ซี Group นะครับช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแสงเทียนเล็กน้อยๆให้กับผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสนะครับได้มีกำลังใจนะครับในการต่อสู้ชีวิต ซึ่งวันนี้เองเราก็เดินทางมาที่วัดป่าศรีมงคลโคกร้างนะครับซึ่งเป็นศูนย์บ้านรวมใจนะครับเป็นศูนย์สงเคราะห์นะครับผู้ป่วยติดเชื้อเอดส์นะครับที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้นะครับเราก็ได้นำข้าวสารนะครับจำนวน แปดร้อย กิโลกรัมนะครับและก็น้ำดื่ม อาร์ บี ซี นะครับจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบ ขวดนะครับ เข้ามาร่วมบริจาคครับ
ของที่ท่านมาบริจาคให้หนูนี่ก็คือว่าเป็นสิ่งของที่จำเป็นมากค่ะเช่นข้าวสารน้ำดื่มเป็นของใช้ประจำวันอยู่แล้วค่ะที่ขาดไม่ได้ตอนเมื่อก่อนนี้ก่อนที่ท่านจะมาที่นี่พวกหนูลำบากกันมากค่ะผู้คนไม่รู้จักตั้งแต่มีกระแสออกไปมีข่าวลงโทรศัพท์กันลงเน็ตลงเฟซ ยูทูบใช่ไหมคะเริ่มจากจากความลำบากขาดแคลนตั้งแต่เมื่อก่อนก็เริ่มดีขึ้น พอมีพอกินขึ้น วันนี้หนูก็ดีใจมากนะคะขอบพระคุณอีกครั้งค่ะที่มาบริจาคข้าวกับน้ำดื่ม
ก็ถือว่าทำให้ชีวิตของคนที่นี่ได้เปลี่ยนไป คือจากร้ายกลายเป็นดีจากดีก็ถือ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นอะอะไรทุกอย่างมันก็ดีขึ้นมันเลยสร้างภูมิคุ้มกันสร้างกำลังใจสร้างสิ่งดีๆที่เราไม่เคยพบไม่เคยเจอในรอบสิบกว่าปีในฐานะที่เป็นผู้ป่วยเป็นหัวหน้าเป็นผู้ดูแลอยู่นี่ต้องขอขอบคุณบริษัทที่ไม่ว่าจะเป็นข้าวของหรือเป็นอะไรก็ช่างที่มามอบให้เรา ขอให้ทีมงานของบริษัทหรือเจ้าของบริษัท ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมา่ปรารถนาทำกับผู้ป่วยมากขนาดไหน ก็ขอเป็นกำลังใจขอส่วนบุญส่งคืนให้บริษัทของท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ
สำหรับผู้ที่ ยากไร้หรือว่าต้องการความช่วยเหลือนะครับก็สามารถติดต่อผ่านทาง เว็บไซต์ของทางบริษัทเองนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับหรือจะเป็นเว็บไซต์ของแจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ดนะครับซึ่งทางเราก็มี connection กันอยู่นะครับก็สามารถติดต่อผ่านทางสองช่องทางนี้ได้นะครับ
สนับสนุนโดยโกมุแฟมิลี่ วอลลี่ฟิตเนสคลับ เนยสดปาร์ค อาร์ พี ซี กรุ๊ป
บักเอิด มึงเฮ็ดให้กูจังซี่ ทงกูลาทงยังไง มึงคือว่าไปขี่ใส่ บันใจกูตรงไหนหน่อย มึงคือมาขี่ใส่ใจกูคักแท้
เออ กูบ่ได้มักดอกอีแก้ม ที่กูเฮ็ดแบบนี้ กูบ่อยากให้มึงกับอีแก้มได้กัน มึงเข้าใจบ่มึงเข้าใจบ่ มึงฟังกูเด้อ ตอนมึงเฮ็ดดีส่ำใด คุยกับเขาส่ำใด ถ้ามึงบ่แม่นคนในใจเขา เขาก็บ่เลือกมึงอยู่ดีแฮ่งคันมึงรู้สึกมากกว่านี้มึงพังแล้ว
ถือว่ามึงเป็นหมู่ฮักหมู่แพงกูมาแต่น้อย คันมึงเฮ็ดอีกจักเทื่อ กูสิฆ่ามึง
ใบเขา ใบเขาเป็นหยังคือพ่อบอกกับพอกลับบ้านเด็กเด็กดื่นยังที่พอเป็นห่วงเกิดไปกินเหล้ามั่วผู้ชายท้องใส่ขึ้นมาพ่อสิเฮ็ดจังไดมีหยังบอกกับพ่อมึงดู
หนูว่าพ่อเป็นกระเทย
ใบเขา
แม่เอิ้นคือบ่ปากนนท์เดี๋ยวเวลากินข้าวแล้วลูกไปกินข้าวปะเป็นหยังคือมานั่งอยู่นี่บัด หึ มื้อนี้เป็นหยังคือเศร้าสร้อยเหงาหงอยแท้ ปกตินนท์ของแม่บ่ได้เป็นจั่งซี้นะ
ก็เรื่องของแก้มนี่แหละแม่
อืม เป็นจั่งใดล่ะ
แม่จำบักเอิร์ธที่มันมานอนบ้านเรามื้อนั้นได้บ่ มันบอกกับผมว่า แก้มนั้นมักโกมู ผมก็เลยเอาโกมูตัวน้อย ไปให้แก้ม แต่มันนั่น เสือกเอาโกมูตัวใหญ่ไปให้ตาหน้าผมแหม
เขาก็อาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้ที่เขาเอาตุ๊กตาไปให้กันนั่นน่ะบ่ต้องคิดหลายดอก คิดหลายก็ปวดหัวซื่อๆหมู่ก็คือหมู่นั่นแหละ
น้ำปั่นที่สั่งได้แล้วนะคะ
หนูหนูชื่อแก้มบ่เนี่ย
บอจ้า อีแก้มมันอ่ะ ผู้ให้กว่าหนูหนูน่ะผู้งามที่สุดละจ้าในร้านนี้
เอาสิเดี๋ยวแม่อยากคุยกับแก้มนะเดี๋ยวต้องตามแก้มมาให้แม่
ได้ค่ะ อย่าลืมด้วยแม่ อีแก้มอ่ะมันผู้ให้
โทษเด้อจ้ามีหยังให้หนูบริการบ่จ้ะ
เดี๋ยวนั่งก่อนลูก หนูชื่อแก้มแม่นบ่
อ๋อ แม่นจ้ะหนูชื่อแกมค่ะ ค่ะ
หน้าตาหนูเป็นคุ้นๆแหมคือจั่งเราเคยได้พ้อกันมาแต่โดนโดนแล้วเลยล่ะ
อืม หนูว่าบ่น่าสิเคยมั้งคะ <laughs> ค่ะ
อืมหนูเป็นลูกผู้ใด
ลูกแม่แหม่มค่ะ แม่แหม่ม
แหม่มใดน้อแหม่มแหม่มณอาดาบ่
แม่นค่ะ นั่นล่ะค่ะแม่หนู
เออ <laughs> โชคดีจังเลยพอดีแม่น่ะเป็นหมู่กันกับแม่แหม่มตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยน่ะจ้ะเป็นหมู่รักกันเลยแหละเอาจั่งซี้เดี๋ยวแม่ขอเบอร์โทรศัพท์ของแม่แหม่มแหน่ละกัน
โอ้ได้ค่ะเดี๋ยวหนูแล่นไปจดให้เด้อค่ะ ค่ะ นี่ค่ะแม่
ได้จ้ะ
แล้วบ่มีหยังแล้วเนาะคะ ค่ะแม่สวัสดีค่ะค่ะ อืม
สาธุเด้อพระเจ้าใหญ่ คันแม่นผู้ข้าเคยได้เฮ็ดเวรเฮ็ดกรรมอิหยังไว้กับหมู่แหม่มตั้งแต่สมัยเรียน ก็ขอให้เขาอโหสิกรรมให้ผู้ข้าตั้งแต่มื้อนี้ อย่าสิได้มีเวรมีกรรมอิหยังกับลูกของผู้ข้าเลย อภัยให้เฮาแหน่เด้อแหม่มเอ้ย โอ๊ะ โอ๊ย คือบ่น้อบาดนี้ สงสัยแม่แหม่มสิยังบ่ทันได้เซาเครียด
สนับสนุนโดยโกมุแฟมิลี่ วอลลี่ฟิตเนสคลับ เนยสดปาร์ค อาร์ พี ซี กรุ๊ป